สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาสอนกันเด้อค่ะ น้ำมันขอน อันนี้เป็นบ่อปลาดุกเฮานะคะเนี่ย เห็นอ้ายผู้เพิ่น อยู่เพิ่นว่า มีปลาซิวหลายค่ะ ก็เลยสิมาหาสอนปลาซิว <laughs> อ้วนอยู่อีกฝั่ง แล้วสิย่างไปนะคะ นี่จ้าเพิ่นว่าปลาซิวหลาย บ่อนยุ่มยับยุ่มยับอีหลีตะละหันสิได้มันบ่ ว่า สิได้มกอีหลีตะเนี่ย
มีมีกุ้งด้วย พี่เก็บกุ้งไว้ให้ใบเตยดีกว่า ไปทำก้อยกุ้ง
ห่วยปลาเข็งเอาไปไว้ถ้า ปล่อยอยู่อันนั้นเฮา คลองใส่ไก่
ไม่ตัวเลยเนี่ย
โอ้
ทางนี้ก็เก็บกุ้งด้วย
แล้วปลาเข็ง ไปต่อ นี่สอนแรกมกหน่อยนึงแล้ว
มันไม่ลงแม่
เออมันบ่หนัก ลูก ลูกกระสุน <laughs> ลูกทวง
เอามันลากดินเลย มันไม่ลง
โอ้คิดตะเลอ โอ้เซ่
เงยหน้าขึ้นไป โอเค
อึบ เปิดผ้าม่านกั้งซะละ
โอ้ไม่แต่ใบไม้
ปู
ใบไม้เรา
ซ้ำนี่สิพอละมั้งนี่ลูกมันหลายละ
ได้อยู่
ซ้ำพ่อหมก แบ่งให้พ่อทุนนำ
ปลาดุก
อุ้ย
เออภาษาตะกี้ปิ้งปลาดุกมีตัวเดียวซะงั้น ตัวเดียวก็ขโมยในเบ็ดพ่อทูนด้วย
อุ้ย อืม
จับขึ้นยับขึ้น
โอ้ ปลาอย่างวะเนี่ย ปลาขี้เดือด สอนรอบสุดท้าย นี่ก็สอนสองบาท ก็สิได้สองหมกอยู่นะคะแต่ว่าสิไปแบ่งหมูน้ำก็เลยสอนอีก <laughs> ล่ม ย่างขี้ตมล่มกับมีทายประทัน <laughs>
เดี๋ยวไปอีกนิดนึง
ตีของ ค่ะ ปลาซิวบ่อนยุ่มยับยุ่มยับอยู่
มามาเดี๋ยวมา
อืม
โอ้ยปวดหลัง
อู้อู้
ไม่จับแล้วนะ
เออกินกันรุด อู้ กระโดดเข่าดงดง
อะไรใส่ขากันแขกอ่ะ ร้อน
<laughs> ย่านปิงกับมี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> ว่าแล้วไอ้ใส่ขสัน คู่แม่เฮียซะละ
สรุปแล้วไม่ได้กิน
แยงเพิ่นกับใหญ่ค่ะพี่เหี่ยวเอาผ่าน ผ่าล้านมาเฮ็ดแยง <laughs> ลูกพี่ หมวดสาม วันนี้พอแล้วหลายแล้วบัดนี้
เอาของเรามาโชว์แม่ได้หนึ่งตัว
<laughs> เพิ่นสิอันเฮ็ดปิ้งปลาดุกโอ้ <laughs> ได้ปลาดุกทั้งวัดโตหนึ่ง
พี่ถอดรองเท้าไปไหน
<laughs> นี่เดี๋ยวเรามาเก็บปลาซิวกันจ้ะ เป็นนิ้นน้ำ อุ้ย ไม่สิเอาอยู่ดอกมันใหญ่สุดซ้ำนี่เพราะว่าบ่บ่แม่นปลาเลี้ยงนะคะเอ้ย หัวกระดีดคักเว้ย
ก็ไปทำอะไรกินตัวแค่นั้น
ต้มป่นลูกว่าจะเป็นอย่างกินตัวเดียวหนึ่งสัน ต้มป่นค่ะผู้เดียวก็อิ่ม เอาวันหนึ่งสิเอาแหสอนบาทนี่เพราะว่า แยงบ่มีลูก
อะไรอยู่คะ
เพิ่นสิเอาแหสอน
ยกมาอยู่ฝั่งนี้พี่ลงไปอีก
อยากกินปลาดุกก็สั่น เพิ่นสิให้แม่กินปลาซิวเพิ่นว่าแคลเซียมเพิ่นหลายแล้วสั่น <laughs> โอ้ย
แม่ก็ดูเราจับปลาด้วย โอ้ย
ได้จักโตเนาะ ปลานิ้นอีก
ปลาซุปซีพีปลาเขาตอดเนาะ
อ๋อ
มันไง
ได้ปลานิ้นอีกแล้ว อ่าก็สิได้กินปิ้งปลานิ้นตัวอีหวันมาพี่อีหวัน พี่อู้
ตัวใหญ่ก็เดิมอยู่ไปตองตัวนี้
โอ้ยโอ้ยไปไปไปว้าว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 อย่ามามันลงน้ำอีกแล้วเว้ย
เอาถังมาถังมา
โอ้ ได้กินปลานิ้นอีหลี
กินปลานิลก็ได้นะ
แต่อยากหัวเว้ย เอา พอทุนวานคือไดโหลดวะ นั่น